สวัสดี ฉันแบทแมน มีนามว่า ลุงพี อุ้ย play area โอ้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 สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับลุงพีแล้วนะครับในแบทแมน เราจะได้ไปด้วยแปลไปด้วยพากย์ไปด้วยนะครับแหมคิดถึงจริงแล้วนี่เป็นประสบการณ์ใหม่ครับซีรีส์ใหม่ของลุงพีที่เป็น VR ฮะนั่นก็คือ Batman Arkham ครับ Arkham ถ้างั้นโอเค please stand on the bat symbol ก็บอกให้ยืนตรงจุดที่ bat symbol นี่ครับอ๋อนี่คือจุด bat symbol โอเคไป มาโอ้โห Warner Brother Present Harry Potter กับ Arkham City DC ครับโอ้ Rock Steady ก้อนหินอยู่นิ่งๆนะครับ นี่แปลตรงตัวมาก โอเค มาจะเอาก้ามจากอาคัมนั่นแหละ เฮ้ยผมเห็นมือผมครับ นี่ที่คุณเห็นมือโอ้โห ผมอยู่ GCPD ครับ พระเจ้าช่วย แอคหนึ่ง มา
Bruce, it's okay.
เอายัง ไม่มีซับเหรอ
Come on, Bruce, look at me.
แล้วผมจะ พากแปลยังไงครับบลู
It's nothing to be ashamed of.
ไม่ต้องกลัวนะลูกครับ
But between you and me,
ครับแม่
I think your father was scared too.
พ่อก็กลัวเหมือนกันเหรอครับแม่
Why don't we stop for ice cream on the way home?
อะไร แล้วครับ
You
แม่ไม่มีซับเหรอครับแม่ครับผมไม่รู้จะแปลยังไงเฮ้ยพระเจ้าช่วยนี่ไงครับจุดไคลแม็กซ์ที่จุดกำเนิดแบทแมน ส่งของมีค่ามาให้หมดนะใจเย็นๆเราค่อยๆคุย เอาของมาอันนี้เอาไปเอาไปเอาไป
Like your friend.
เอา เฮ้ยแกเฮ้ย
Pearls too.
เอาของสร้อยคอมาด้วย แม่ เร็วดิแม่ครับแม่แม่ แม่ ทำไมผมกินผักกินนมทำไมผมไม่โตอุ้ยตายละ โอ้ยพ่อ โอ้ แม่ แก เฮ้ยเฮ้ยโถ่เฮ้ย โอ้ยพี่ว่าครับ
You see that, kid?
จ๋าอุ้ย
That's what happens when you try to be a hero.
อ๋อนั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นถ้าแกพยายามที่จะเป็นฮีโร่ โอ้แปรงฟันบ้างก็ดีนะครับ โอ้
Last night, sir.
สวัสดีครับนาย ท่าน
When did you return?
ดีใจที่ท่านเดียท่านกลับมา
Some awareness of your movements would be appreciated.
เป็นยังไงบ้างครับกับซัมเมอร์ ว่าไงอัลเฟรด
You do know that one's own bed would make for more comfortable sleeping arrangements than a piano.
โอเคครับได้เวลาจัดสรรแล้วครับว่าจะเป็น ยังไงบ้าง
Grand or otherwise.
ครับ
Ordinarily, I would beg you to take a night's rest, but
แต่ผมอยากให้คุณได้พักผ่อนแต่
we have a situation.
เรามีเหตุการณ์
I'll explain downstairs.
เดี๋ยวผมจะอธิบายทีหลัง
You were looking for this, I imagine.
คุณกำลังตามหาครับผมกุญแจ
Very good. I'll see you downstairs.
ครับโชคดีอัลเฟรดอัลเฟรดขอโกโก้แก้วหนึ่ง กล้วยบวชชี และ โอเคครับ เป็นกุญแจนะฮะ อ๋อตรงไปตรงนู้นนะครับอ๋อ ยังไงฮะเนี่ยหมุนโลกได้ไหมอ๋อหมุนรูปโลกได้ครับวิวหาประเทศไทยแล้วประเทศไทยอยู่ไหน เปิดครับ แม่ แม่ ติดลงเลยประเทศไทยอยู่ไหนประเทศไอ้นี่ครับ ประเทศไทยเจอแล้วครับสุดยอดมากโอเคไป มันให้กุญแจให้ มัน อ๋อมันต้อง นั่นไงทำหายเอาเฟสเอามาให้อีกดอกฉันไปเสียบหล่นตรงไหนเมื่อกี้ไปเล่นตรงไหนแล้วลืมมาเนี่ย กุญแจหาย อ๋ออยู่นี่ไอ้บ้าเอ้ยโอเคครับเจอกุญแจแล้วครับเจอกุญแจครับโอ้โห part แรกเราเสียเวลาไปกับไอ้นี่นะเอาไขโอเค เดี๋ยวเราจะเล่นเพลง โซนาตะบทเพลงโมซาร์ทแล้วกัน อ่ะ อ้าวเฮ้ย เอ้ยลงโอ้ พระเจ้านี่เล่นมวย อุ้ยโอ้ สุดยอดครับเฮ้ย
Welcome.
ยินดีต้อนรับ
Suit up sequence initiated.
มาสเตอร์บรูซ โอ้โห
Biometric signature required.
อ๋อนึกว่าจะอ๋อครับ สแกนครับสแกน
Batsuit version 7.13.
อ๋อโอ้โห ชุด
Ready for deployment.
โอ้โห ชุดส่วนสูงทำไมมันเตี้ยจังเลยเนี่ยผมเตี้ยไงต่อโอเคแล้วไง ยังไง โอเค เอาใส่แล้วครับโอ้โห โอ้โห นี่คือเข็มขัด
Please engage gauntlet apertures.
โอ้โหนี่ครับ ได้ต่อฮะ โอเคครับ จับโอเคครับโอ้โห ใส่ให้เลย โอ้พระเจ้า ต่อไปหน้ากากครับ เฮ้ย
Cowl, ready for deployment.
โอ้โห ป้องกันหัวล้านได้ดีมากแล้วไงต่อ ใส่ครับ โอ้ ใส่แล้วแล้วหน้าตาผมเป็นไงหล่อไหม
Please begin cowl calibration routine.
โอ้พระเจ้าโ อ้โห เฮ้
Calibrating.
ยโย่เซลแลบก่อนแลบก่อนแบทแมนนี่ไม่น่า แบทแมน สวัสดี ฉันแบทแมน มีนามว่า ลุงพีอุ้ย play area โอเคครับ
Grapnel gun,
แล้ว ไงต่อภารกิจวันนี้
ready for deployment. Newest upgrades include high tensile wire to aid the navigation of environments and retrieval of distant objects.
อ๋อวัน นี้เขาแนะนำ อาวุธปืนนะครับ โอเค แล้วไงต่อ
Calibrating targeting. Please fire grapnel gun at target.
ยิง ปิ้วอ๋อแล้วไงต่อ
Grapnel gun targeting calibrated.
อ๋อ ออกมาจากนี้ครับใส่ โอเคครับ
Forensic scanner
มีเข็มขัด มีเข็มขัดได้ต่อ
ready for deployment.
ไปปืนอันที่
Software update allows for crime scene visualization
2 ครับ เป็นตัวสแกนนะครับเนี่ย
and multi-layer analysis. Calibrating diagnostics.
อ๋อโฮ
Please scan target.
โฮครับสแกนอ๋อเป็นตัวสแกนหาเบาะแสโอ้สแกน
Diagnostics calibrated.
เรียบร้อยครับ เก็บก่อนครับ โอเค
Batarangs ready for deployment.
ต่อไปแบตแรงครับเป็นมุมแรงของแบทแมนครับ
Aerodynamically designed for rapid flight
โอ้ยถูกออกแบบเพื่อให้ยิงปลาอย่างรวดเร็วคมแรงหยิบมาเลย
and high impact. Calibrating targeting.
แล้วไงต่อครับเตรียมตัว
Please use a batarang to hit the target.
target ครับ โอ้ยไม่แม่นเลย
Batarangs equipped to continue calibration.
เอาใหม่เอามาจากเข็มขัดครับ แม่นมั้ยล่ะเอาอีก
Hit 3 targets to continue calibration.
โอเค เฮ้ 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 แม่นวะอุ้ย มันเสียงเนี่ยมันจุดเสียงมากเลยเนี่ย โอ้โหแม่นแม่น
Batarang targeting. Batsuit calibration.
Batsuit เตรียมตัวครับนี่มันชุดสูทที่พอดีกับผมครับไป ไปครับภารกิจแรกนั้นอะไรเอ่ย คือมันไม่มีซับไตเติลผมก็ พอที่จะพากย์ได้ยากครับแต่ก็จะพากย์เท่าที่พากย์ได้เพราะเท่าที่ผมได้ยินนะครับผมจะแปลแบบฟังแบบซาวด์แทร็กเลยนะฮะไม่มีซับไตเติลแล้วจะลงไปไหนเนี่ย ไกลเหลือเกิน เอาเฟดเลย วันล้างลิฟต์ก็สร้างสั้นๆก็ได้นะ โอ้ แบบเคปครับ Batcave ครับ สุดยอดอลังการมากครับ โอ้ สุดจะบรรยาย โอเคครับ นี่คือหน้าต่าง interface ภารกิจของเรานะครับ มีเฮ้ย
Ah, sir.
โจ๊กเกอร์ครับมิสเตอร์เจ อะไรครับ
Please let me know when I can brief you on the situation.
บอกผมนะครับถ้าเกิดคุณอยากจะรู้ข้อมูลเกี่ยวกับเหตุการณ์ณตอนนี้ ว่าไง ว่ามา
I'm afraid I have rather concerning news.
คือเป็นเรื่อง ใหญ่ครับ
Robin failed to report in last night, and now I'm unable to reach Nightwing as well.
ผมไม่สามารถเอา ข้อมูลได้จาก
It could be coincidence, sir, but it's unlike them not to respond.
แต่คือตอนนี้ service นั้น
Hopefully the Bat computer can help you pinpoint their location.
พอเฟดบ้านนะพูดภาษาไทยเถอะซับไตเติลมาก็ดีนะ ไป Bat คอมพิวเตอร์โอเคครับ ไป
Initializing POI database.
หลายอย่างเหลือเกินวันนี้ โอ้มีเราเองนี่วะ โอ้พระเจ้า อ๋อแบบ คืออัลเฟรดเขาบอกว่าไม่สามารถติดต่อโรบินได้ครับเราต้องใช้ Bat Computer ครับโอเคครับเปิดข้อมูลขึ้นมาเร็ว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 เราต้องดูว่าโรบินไปไหนไม่ใช่แกหนูโรบิน
Initializing POI database. Tim Drake, aka Robin.
Activate Tracker ครับเรียบร้อยครับอยู่ไหน
Activating Robin's location tracker.
มันอยู่ไหนวะ
Searching.
ฮะอยู่ร้านเน็ตปะเนี่ย
Location tracker
เป็นเด็กเป็นเล็กนะ
not detected.
Damn it.
เฮ้ยอยู่ไหนเนี่ย
Nightwing's tracker could still be online.
ไม่รู้ครับ Location unknown ด้วยฮะไม่รู้ครับ
Location tracker
เราไม่รู้ว่าโรบินอยู่ไหน
not detected.
หล่อแล้วเราอะตอนนี้ภารกิจต่อไปคือเราต้องไปหาอัลเฟรดหาโรบินนะฮะเอาไว้ว่าวันนี้ลุงพีต้องขอตัวลาไปก่อนนะฮะแล้วพบกันใหม่ในครั้งต่อไปกับ Batman Arkham VR นะครับ Arkham ฮะแล้วลืมนะเล่นเกมให้มีประโยชน์หยิบประโยชน์มาจากเกมด้วยถ้าเกิดคุณผู้ชมชอบอยากให้ลุงพีเล่นต่ออีกอย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe ตามด้านล่างนี้เลยฮะบ๊ายบายครับ